มาลัยพวงใหญ่สวยๆ จากบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคจ้า
ด้วยใจถือมาลัยวอนเว้าลังแต่หมอบตอบเขา
นำทีมโดยพ่อบีบอส
อังเอาหัวใจมากลายก็สาธุเธอขอให้เธอทบทวนหัวใจ
นั่งทำมาลัยกันหน้าเวทีไปเลยจ้า
อย่าจากกันไกลอยู่แห่งใดให้อายคืนมา
นี่คือความเฮงและความปังของ ลูกจ๋าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค
สัญญา สัญญาต่อหน้านา คีสถิตแห่งนี้คำที่พูดไว้วันนั้น
ซึ่ง ณตอนนี้น้องมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วทั้งหมด 3 ซิงเกิลค่ะ
ฝ่าแตกสลายทิ้งมาลายบ่ไม้ลืมกันคำเว้าน้องจนตื่นตันอ่อนประสานดวงแด่แค่
นั่นก็คือ หลานยางามบอซึ่งเป็นซิงเกิล แรก
พี
ในชีวิตของลูกจ๋าเนาะ แล้วก็ซิงเกิลที่2ก็คือเพลงใจเสาะบนเกาะนาคี ซึ่งตอนนี้มียอดวิวอยู่ที่ 3 ล้านกว่ายอดวิวแล้วค่ะ
ลมนี้ละทวนเสียงนกเอียง ลมนี้ละทวนเสียงนกเอียง อ๋ออีหลังจะบ่เตียงมาแน่เตียงมาแน่กะเตียงทิ้งมาแน่เตียงมาแน่กะเตียงทิ้งมาแน่น้องอยากแลกกับหัวดอกจอนดอกจอนที่ดอกจอนดอกจอนเพื่อฟอนตั้งแต่คำบ่จำบ่จำบ่จำบ่อายหรือบ่คำฝ่ายนาทีน้อย
และมาถึงซิงเกิลสุดท้าย ที่เพิ่งปล่อยตัวเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมา นั่นก็คือ เพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายซึ่งเป็นเพลง ช้า และก็เพราะมาก เพราะเสียงลูกจ๋าเพราะ
นาคี
ฟังเพลินเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยลองฟังลองเข้าไปฟังได้นะคะ
น้อย เสียงลมบ่อยๆดังค่อยๆอ้อยอิงในหูสากุนาคู่ไม่คู่
รับรองไม่ผิดหวังค่ะเพลงเพราะมากๆเลยค่ะ วันนี้ FC พี่ๆแม่ๆจากบ้านฮักบอสน้อย
หล่นลวง วอนแม่นาคีเอิ้นเอาพี่เป็นคำทวงหรืออายทิ้งพวงได้สาวควงคนใหม่แล้วบ่
ถือโอกาสทำมาลัยพวงใหญ่ๆมาให้ลูกจ๋า เมื่อตอนที่ลูกจ๋าทำการแสดงอยู่ที่
หัวใจโซอยู่บ่ขอจะแม่นาคี
รายการลูกทุ่งสแควร์มาบุญคลองค่ะสุดยอดความปังและความอลังการเลยค่ะ
ลามฝ่าย ลมพายพัดไปวีวี ลองยังกับบ่ทออายพี่คิดฮอดเด้อตั้งแต่พี่เศร้าอีหลีอีหลีดีชาน้องเศร้าอีหลีอีหลีเด
วันนั้นลูกจ๋าฟันมาลัยไปไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทค่ะ สุดยอดมากๆปรบมือให้
ชา
รัวๆสำหรับลูกจ๋า ในความเฮงและความปัง และก็ ที่สำคัญ
ฟังไผละหัวใจจังสุข
ในวันที่ 4 ตุลาที่จะถึงนี้
ฟังไผละหัวใจจังสุขเบาคือบอกย่อมคำเบาไทยเอ่ยผู้พวงใบเตยก็เลยแห่งจอย
เป็นวันเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร
แห่งใจแห่งใจแห่งจอยเคยตอนแล้วบ่มาโอดันละนาละนวล
ซึ่งบ้านฮักบอสน้อยตอนนี้ เตรียมมาลัยไว้แล้ว
นาละนาละนวลนามาถอนคำลาก่อนเด้ออาย
ขั้นต่ำ ประมาณ 100,000 บาทค่ะ แต่คิดว่าจะมีเพิ่มแน่นอน
ก่อนเด้อ
เพราะ กว่าจะถึงวันเปิดฤดูกาลเหลือเวลาอีกเกือบ 2 อาทิตย์เนาะ
ฟังเหมือนแล้วเหมือนวังน้ำเจ้าฟังเหมือนแล้วเหมือนวังน้ำเจ้ากลางท่ามะนาวบ้านดุงอุดร
ยังไงก็มารอลุ้นกันนะคะ
นั่งเรือข้ามมากันน้องหอมใจทั้งสองมากราบขอพร
เพื่อนๆใครที่เป็น FC หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
ยับชั่วนิรันดรอาจจรคำวอนบ่จำ
มารอลุ้นกันว่า มาลัยวันเปิดฤดูกาล ของพ่อจ๋านกพงศกร
บ่จำละแน่บ่คุณพี่
และของลูกจ๋าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค
บ่จำละแน่บ่คุณพี่แม่หน้าที่อย่าเกียดอย่าคง
จะปังและจะอลังการขนาดไหน
ผู้น้อยย่อมืออ่อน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 วอนไหวตั้งทางหอลูกศิลาจนเขาเคียงคอเพื่อไอ้ลงมือนัดกันไว้
มารอดูกันค่ะ รับรองงานนี้ มีตะลึงแน่นอนค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะปรบมือรัวๆให้กับ
ได้ได้ยังให้เขาเด้อยังรอเจอจากเขาผู้นั้น
หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร
มันสัญญากันมาเด้ออาย
ทั้งพ่อจ๋าลูกจ๋าและน้องๆในวงทุกๆคนนะคะ
มาเด้อ อาย
วันเปิดฤดูกาลขอให้เฮงๆปังๆตลอดไปค่ะ